สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home นะครับ วันนี้วันอังคารที่ 4 มกราคม 2565 ครับ อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับก็มาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ วันนี้ปีใหม่แล้วนะ นี่เป็นเจาะประเด็นแบบ
อืม
ทางการเทปแรกนะครับที่เรากลับมาถ่ายทำกัน
ครับ
แล้วก็เริ่มด้วยประเด็นร้อนของพรีเมียร์ลีกครับในสัปดาห์ที่ 21 นะเกมคู่ใหญ่ๆเตะกันไปในช่วงวันหยุดปีใหม่นะครับก็มีทั้งผลการแข่งขันทีมที่ชนะด้วยผลงานสวยหรูแล้วก็ทีมที่พ่ายแพ้นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าสื่อเนี่ยเขาหยิบยกเอาประเด็นอะไรมาพูดถึงกันบ้างแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของรายการเราก่อนนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างขวดนี้นั่นเองนะครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับนี่อย่าลืมเติมความสดชื่นด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับผม
ครับ ขอคำว่าเอาแชมป์ไป
เอาใช้แป๊ม
มีผวนด้วยเฮ้ย อันนี้เราพูดให้กับซิตี้นะครับ
อืม สุดยอด
แล้วก็ฝากธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับกับ K-Bank ครับตอนนี้มีแคมเปญสติครับก็ย้ำเตือนท่านผู้ชมนะเกี่ยวกับเรื่องของภัยไซเบอร์ครับการโจรกรรมทางออนไลน์นะก็ใช้สติป้องกันสตางค์ครับเป็นแคมเปญดีๆจากกสิกรไทยใครที่พบเห็น
อืม
SMS หรืออีเมลนะที่ ต้องสงสัยครับก็ให้คิดเอาไว้ก่อนเลยว่าพวกเขาเนี่ยส่งมาหลอกแน่นอนอย่าเข้าไปกดอย่ากรอกอย่าตอบแล้วก็อย่าเข้าไปมีส่วนร่วมเด็ดขาดเลยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณอาจจะสูญเสียข้อมูลของท่านผู้ชมได้นะแล้วก็ใครที่พบเห็นครับสามารถช่วยย้ำเตือนแล้วก็เป็นกระบอกเสียงในการแจ้งเตือนนะครับผ่านทางช่องทางของกสิกรได้ไม่ว่าจะเป็นในKBank
อืม
Live ใน Account Line หรือว่าจะเป็นในแฟนเพจ Facebook นะครับส่งอีเมล info@kasikornbank.com แล้วก็ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ K Contact Center 028888888 ก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
ครับผมไปเริ่มกันเลย
มาครับ เริ่มที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนสื่อบอกว่าวนลูปกลับมาอีกแล้วนะปีใหม่เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเริ่มผลงานนับหนึ่งใหม่เสมอไปก็ได้แฟนแมนยูหลายคนคิดแบบนั้นนะครับช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนในปลายยุคของโซชาเนี่ยเราเกิดคำถามเกี่ยวกับสถานการณ์ภายในของทีมตอนนั้นคือแย่มากๆจนวันเวลาผ่านไปครับรังนิกเข้ามาคุมแมนยูแทนนัดแรกชนะพาเลสก็เห็นความเปลี่ยนแปลงครับ
อืม
เรื่องของระบบแล้วก็วิธีการนำเอา pressing เข้ามาใช้เยอะมากขึ้นนักเตะมีการวิ่งกันเยอะระบบการเล่นเปลี่ยนครับมาเป็น 4-2-2-2 แล้วก็จากนั้นเนี่ยชนะนอริช 1-0 นะมีถล่มเบอร์ลี่ 3-1 จนมาล่าสุดเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับวูฟแฮมตัน 0-1 ครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่สื่อเห็นเนี่ยคือจากนัดแรกจนถึงตอนนี้ยังไม่เห็นความแตกต่างมากสักเท่าไหร่มีเกมกับเบอร์ลี่ครับที่เล่นได้ดีมากๆแต่พอมาเกมกับวูฟแฮมตันเนี่ยก็ฟอร์มหลุดออกไปอีกแล้วครับ ชนิดที่ว่าสู้ทีมเยือนไม่ได้เลยด้วยซ้ำไม่แปลกครับที่จะแพ้ 0-1 พลาดโอกาสที่อาร์เซนอลเหลือแค่แต้มเดียวแม้ว่าลุคชอนะคือเจ้าตัวเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ยอมรับครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยทีมเนี่ยเหมือนกับเล่นแบบไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่มีความสมัครสมานสามัคคีหลายครั้งไม่ได้เล่นตามศักยภาพในห้องแต่งตัวเราเนี่ยรู้เป้าหมายแต่พอลงไปเล่นจริงๆเนี่ยเราทำได้ไม่เต็ม 100% เราต้องโฟกัสแล้วก็เล่นให้ดีกว่านี้แน่นอนครับว่าการสร้างทีมติดตั้งระบบการเล่นใหม่ของรังนิกเนี่ยมันต้องใช้เวลา นะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงรังนิกบางทีอาจจะต้องรีบหน่อยถ้าเกิดว่าอยากจะให้แมนยูกลับมาสู่ทิศทางที่ควรจะเป็นแล้วก็ไม่อยากจะให้วกกลับไปเจอกับปัญหาเดิมๆบอลไม่เป็นทีมเวิร์กฟอร์มไม่สม่ำเสมออันนี้คือจุดที่รังนิกจำเป็นจะต้องเร่งในการปรับปรุงนะครับทำยังไงเพื่อให้เขานักเตะแต่ละคนเนี่ยเข้าใจระบบการเล่นแล้วก็ยึดฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองเอาไว้ให้นานที่สุด
อืม ผมว่าจริงๆเรื่องของศักยภาพนักเตะคนไม่ได้ตั้งคำถามกับแมนยูนะครับแต่ผมว่าสิ่งที่แมนยูมีปัญหาตอนนี้คือเรื่องของระบบการเล่น ที่มันเห็นได้ชัดว่าโอเคแหละรังนิกเข้ามาคุมก็ส่วนใหญ่มีชนะเยอะนะครับแต่ว่านัดที่เล่นไม่ค่อยออกโดยเฉพาะนัดล่าสุดกับวูฟเนี่ยคนตั้งคำถามเรื่องระบบการเล่นว่า 4-2-2-2 มันเหมาะกับแมนยูแล้วจริงหรือเปล่านะครับเล่นเป็นตัวรุกด้านในทางที่ทีมมีปีกธรรมชาติอย่างเยอะเลยซานโช
อืม
รัชฟอร์ดกรีนวูดพวกนี้เยอะมากนะครับซึ่ง กลับไม่ใช่ปีกธรรมชาติแล้วก็ฟูลแบ็กของแมนยูไม่ได้เล่นเกมรุกดีขนาดนั้นแต่ว่าให้วิงแบ็ก
อืม
เขาเรียกว่าไงให้ฟูลแบ็กเล่นเหมือนวิงแบ็กทางที่แอรอนวานบิซาก้าไม่ได้เก่งเกมรุกขนาดนั้นคนก็ตั้งข้อสงสัยเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน
ใช่ ตั้งแต่รังนิกเข้ามาคุมทีมนะผมเห็นนักเตะแมนยูคนหนึ่งที่ฟอร์มสม่ำเสมอแล้วก็ฟอร์มดีที่สุดคือดาบิด เดเคอา แต่การที่ผู้รักษาประตูฟอร์มดีอ่ะมันไม่ได้เป็นผลบวกกับทีมเข้าใจปะ
จริง
คือ
เข้าใจ
ถ้าคุณได้เห็นฟอร์มของนายด่านเยอะมากเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเกมรับของคุณมีปัญหาและโดนคู่แข่งเจาะตะข่าย
อืม ใช่ครับ
เยอะมากคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้า DKR ไม่ฟอร์มดีเหมือนกับที่เป็นอยู่ในตอนนี้ นับตั้งแต่รังนิกเข้ามาคุมอ่ะแมนยูจะได้ผลการแข่งขันที่น่าพึงพอใจไปกี่นัด
อืม
อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าคิดเหมือนกันคือระบบมันยังไม่เห็นโครงสร้างอะไรที่มันเป็นทิศทางบวก นะครับ
แล้วก็ไอ้เรื่องของระบบไม่เข้ากับนักเตะมันทำเอาเราคิดนะว่าของรังนิกเขาก็ไม่ได้ใช้ระบบที่เหมาะกับนักเตะนะครับเกิดคำถามขึ้นมาว่าถ้าตอนนั้น ตั้งคอนเต้นะครับคอนเต้ก็ชอบหลัง3ซึ่งก็ไม่ได้เหมาะกับนักเตะของแมนยูชุดปัจจุบันแต่คอนเต้จะทำได้ดีกว่าหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มีใครทราบแต่ผมเชื่อว่ามีคนคิดแหละในเมื่อโค้ช2คนก็ไม่ได้ใช้แผนที่เหมาะกับนักเตะแต่ถ้าเกิดให้วัดกันใครจะปังกว่าก็ต้องดูกันยาวๆนะครับ
อืม อืม ใช่
ไปดูกันที่เชลซีกันบ้างดีกว่านะครับสื่อเล่นประเด็นที่ว่า เกมนี้ก่อนนัดที่จะเจอกับลิเวอร์พูลมีประเด็นดราม่าเรื่องของโรเมลูลูกากูนะครับแต่ท้ายที่สุดไม่ได้ส่งผลต่อสปิริตทีมนะครับยังเล่นกันได้ตามมาตรฐานอยู่นะครับเหมือนที่บอกไปครับก่อนเกมมีประเด็นดราม่าลูกากูไปให้สัมภาษณ์กับสกายอิตาเลียพูดในเชิงไม่พอใจแท็กติกของทูเคิลแล้วก็พูดถึงความรู้สึกว่าไม่ได้อยากย้ายออกจากอินเตอร์ขนาดนั้นทำให้เกิดคำถามว่าโทมัสทูเคิลจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงซึ่งทูเคิลเลือกที่จะปรึกษานักเตะ senior คนอื่นในทีมนะครับเช่นรูดิเกอร์จอร์จินโญ่กองเต้อัสปิลิกวยต้าแล้วก็มีการตัดสินใจร่วมกันว่า drop ลูกากูสักนัดหนึ่ง สิ่งที่หลายคนสงสัยก็คือพอ drop ลูกากูเนี่ย เท่ากับว่ากองหน้าอาชีพไม่เหลือนะครับเพราะว่าติโมแวร์เนอร์ก็โอเคอาจจะหายโควิดแล้วแต่ทูเคิลบอกว่าแวร์เนอร์มีอาการข้างเคียงจากโควิดหนักต้องใช้เวลาสักพักในการฟื้นฟูกลับมา ถ้าไม่มีกองหน้าอาชีพเลยสักคนจะส่งผลต่อการรับมือกับลิเวอร์พูลหรือเปล่าแต่ท้ายที่สุดนะครับสื่อต่างประเทศเขาเล่นประเด็นในมุมที่ว่า เชลซีก็ถือว่างัดไม้เด็ดมาสู้กับลิเวอร์พูลได้อย่างสนุกแม้จะไม่มีลูกากูนะครับก็เสมอกันไป 2-2 สื่อบอกว่าทูเคิลปลุกให้ทีมเล่นด้วยพลังงานสูง
อืม
pressing อัดใส่ลิเวอร์พูลฟอร์มในสนามเกมนี้เป็นคำตอบว่าการ drop ลูกากูที่มีดราม่าเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าทีมโดนนำไปก่อน 2ลูกแต่ก็มีลูกฮึดกลับมาตีเสมอได้จากโควาซิชแล้วก็คริสเตียนพูลิซิชนั่นเองครับ
อืม อืมครับ ของผมเห็นคนเขาทำมีมใช่ไหมของเชลซีอ่ะเอาไปแซวตอนที่โดนลิเวอร์พูลนำ0-2ก็ทำหน้าแบบลูกากูยิ้มแต่พอตีเสมอ 2-2ได้ก็เป็นแบบหน้านิ่งแล้วก็เหงื่อตก
ครับ
<laughs> บอกไม่มีค่าก็ยิงกันได้แต่คือจริงๆอ่ะการที่มีนักเตะในทีมอ่ะมันดีกว่าไม่มีอยู่แล้วครับไม่ว่า จะเป็นยังไงก็แล้วแต่แล้วยิ่งด้วยสภาพตอนนี้นะว่ากันตามตรงเนี่ยเรื่องของโควิดเรื่องของอาการบาดเจ็บโปรแกรมเตะที่มันค่อนข้างถี่คือการมีลูกากูอ่ะมันยังมีตัวเลือกให้ใช้งานครับแล้ว
อืม
อีกอย่างนึงอ่ะผมว่าโอเคว่าเขาผิดจริงนะบทสัมภาษณ์ของลูกากูคือไม่เหมาะสมแหละแต่ถ้าเกิดว่าเขาขอโทษเขาสำนึกผิดกับสิ่งที่เขาทำลงไปอ่ะผมว่าการให้อภัยอ่ะมันก็ควรจะเกิดขึ้นนะ
อืม
ใช่ อันนั้นคือสิ่งสำคัญ
อืม
ลูกากูต้องซื้อใจทุกคนกลับมาด้วยการขอโทษต่อสาธารณะ
เออ
แล้วก็ด้วยฟอร์มในสนาม
อืม
ผมเชื่อว่าโอเค ตอนนี้คนมันยังอารมณ์ร้อน หลายคนแบบยังไม่ให้อภัยเขา แต่ถ้าเกิดเขากล้าขอโทษ
อืม
แล้วกลับมาฟอร์มดีจริงๆ ผมว่าสักพักนึงอ่ะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ แต่ผมเชื่อว่าเป็นส่วนใหญ่ น่าจะยกโทษให้เขาได้
อืม
วัดกันที่ฟอร์มของเขาเลย
ครับ คือถ้าเราเทียบกับสถานการณ์ของลูกากูกับโอบาเมยองเนี่ยผมมองว่า โอบาเนี่ย เขาโดนแบนไปหลายนัดเลยหมายถึงพอมีพฤติกรรมหรือว่ามีความ
อืม ครับ
ผิดระเบียบอะไรแบบเนี้ยแต่ โอบาเมยองเขาหลายครั้งเลยไงแต่ลูกากูถ้าเรานับจริงๆอันเนี้ยถ้านับความผิดก็คือครั้งแรกนะ
อืม
แล้วเขาออกมาขอโทษเขายังไม่ได้ขอโทษต่อสาธารณะก็จริงนะล่าสุดแต่ในเบื้องหลังเขาขอโทษกับพวก
กับเชลซี
กับกุนซือแล้วเนี่ยผมมองว่าอันนี้น่าจะให้อภัยกันได้ในอนาคต
อืม
แต่สำหรับนัดนี้นัดที่เจอลิเวอร์พูลเนี่ย ผมว่าการที่ ทูเคิล drop แต่ก็ยังเก็บผลการแข่งขันที่ดีได้อะผมว่าอันนี้ก็ต้องให้เครดิตทูเคิลนะกับรูปแบบการเล่นที่มาใส่ลิเวอร์พูลวันนั้นการ pressing เนี่ยโอ้โหกดดันเรียกได้ว่าแดนกลางเนี่ยวัน
สนุก สูสีอืม
สนุกเลยแต่ว่าพูดถึงแดนกลางเนี่ยผมว่าวันนั้นกลางลิเวอร์พูลสู้เชลซีไม่ได้
อืม
เสียบอลตรงกลางสนามตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องชื่นชม
อืม
ครับ
เชลซีนะฮะ
อืม
ทีนี้พูดถึงเชลซีแล้วก็ต้องมาพูดถึงลิเวอร์พูลแหละครับคู่แข่งที่เสมอกันมา 2-2 ครับในเกมนั้นๆสื่อเนี่ยเขาจับประเด็นไปที่ โอ้โหฟอร์มของซาร่าวันนี้ก็กลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยิง1ประตูด้วยแล้วก็เกือบที่จะยิงได้อีกสักลูกหนึ่งด้วยแต่ว่าก็ยังติดเซฟของเมนดี้อยู่ทีเนี้ย
อืม
การขาดหายไปของซาร่าหลังจากเกมนี้ ลิเวอร์พูลจะต้องหาทางแก้หรือว่าหาทางออกให้ได้ฮะ ในเกมเจอกับเชลซีเนี่ยซาร่าซัด1ลูกครับลูกนี้โอ้โหคือ หลุดเข้าไปแล้วหลอกยิงเสาแรกนี่สวยมากทำให้ตอนนี้เป็น
อืม
ลูกที่16ในพรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับหลังดาวซันโวแล้วก็ยิงเนี่ยมากกว่าคู่แข่งที่เป็นลุ้นดาวซันโวด้วยกันเนี่ยมากกว่าเกือบเท่าตัวนะครับ ในมุมนี้เนี่ยอาจทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องกลับมานั่งคิดครับว่าการเสียซาร่าไปในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเนี่ยจะหาทางออกยังไงดีประมาณ1เดือนหลังจากนี้ ใน1เดือนเนี่ยมีโปรแกรมประกอบไปด้วย5นัดครับเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นโปรแกรมขึ้นมานะ
อืม
มันจะเป็นโปรแกรมที่ว่า3ทีมที่มีนักเตะไปเล่นในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเอาทีมรุ่นแชมป์แต่ให้ดูลิเวอร์พูลเป็นหลักแล้วกันมีเสียเกอิต้ามาเน่ซาร่า3เกมดังกล่าว5เกมดังกล่าวเนี่ยขออภัย3จากใน5มันเป็นเกมฟุตบอลถ้วย
ครับ
ก็คือ EFL ครับก็คือลีกครับรอบรองชนะเลิศเจออาร์เซนอล2นัดแล้วก็ FA ครับรอบ3เจอกับชูวิลลี่1นัด
อืม
แล้วก็จะเป็นพรีเมียร์ลีก2นัดครับเจอเบรนท์ฟอร์ดกับคริสตัลพาเลซ ตรงเนี้ย ก็ต้องมาดูคนที่เหลือแล้วครับโชต้าโอริกี้มินามิโนะฟิมิโนสื่อบอกว่าพวกนี้ต้อง step up ครับต้องเหมือนกับยกระดับฟอร์มการเล่นขึ้นมาเพื่อทดแทนซาร่ากับมาเน่ที่จะแหว่งหายไปแต่ว่าถ้าเอาจริงๆนะ เราดูสถานการณ์ตอนนี้ ถ้าเอาวินาทีนี้เลย คนที่พร้อมลงเล่นเหลืออยู่คนเดียวอ่ะคือโชต้า
ครับ อืม
ฟิมิโน่เนี่ย
อืมโอ้โห
ติดโควิดอาจจะต้องอีกประมาณ1สัปดาห์ถึงจะกลับมามินามิโนะเนี่ยเหมือนเพิ่งเริ่มซ้อมได้เบาๆก็อาจจะอีกประมาณสัปดาห์นึงเหมือนกันโอริกี้นี่ยังหายไปแบบไร้ร่องรอยเท่ากับว่า
อืม
มีความเป็นไปได้นะเอาเกมกับอาร์เซนอลวันที่6นี้ก่อน ลิเวอร์พูลอาจจะเหลือตัวรุกธรรมชาตินะแค่โชต้าคนเดียว
ครับ
ที่เหลือก็ต้องปรับครับอาจจะเอาดาวรุ่งขึ้นมาหรืออาจจะเอาพวกออกเลตแชมเบอร์เลนเคอร์ติสโจนมาเล่นตัวรุกด้านบน
อืม
อันนั้นเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นสัปดาห์หนึ่งถึงจะเริ่มมีคนทยอยกลับมาอะไรแบบนี้ เป็นงานหนักแน่นอนครับ
อืม ครับ
คือ
โอริกี้ยังอยู่ไหมโอริกี้
มันต้องเลือกอ่ะ
คือโอริกี้เขายังไม่หายเจ็บนะจริงๆถ้าเขายังอยู่เนี่ยผมว่าบอลถ้วยเนี่ยฝากความหวังได้นะแกเล่นในบอลถ้วยดีนะโอริกี้แต่ว่ามันยังไร้วี่แววว่าเอ๊ะจะกลับมาตอนไหนยังไม่เห็นภาพซ้อมเลย
อ่า อืม
มันเป็นมุมก้ำกึ่งอ่ะเรื่องของลิเวอร์พูลอ่ะผมว่า ถามว่า ถ้าไม่ซื้อ เพิ่มในตำแหน่งตัวรุกเป็นไรไหมถ้าเอาตามตรงคือช่วงที่ไม่อยู่เพราะแอฟริกันคัพออฟเนชั่นก็คือจะขาดเกมลีกแค่2นัด ส่วนอีก3นัดมันเป็นบอลถ้วยก็เอาตัวสำรองลงอยู่แล้วแต่คิดอีกมุมนึงคือ ไอ้2นัดเนี่ยมัน6แต้ม ถ้าเกิดว่าไม่ชนะทั้ง2นัดเพราะไม่มีซาร่าไม่มีมาเน่เนี่ย เฮ้ยตารางคะแนนมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงเพราะว่าในเมื่อ
เออ
มองบนค่อนข้างยากต้องอย่าลืมมองข้างล่างหลายๆทีมเริ่มตามขึ้นมามันเป็นมุมก้ำกึ่งจริงฝั่งลิเวอร์พูลต้องตัดสินใจให้ดีครับว่าจะเอาแบบไหน
ใช่
อืม
นะก็อันนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันแหละว่าแฟนบอลร้อยละเกิน90ส่วนใหญ่ก็อยากให้ซื้อแต่ว่าในมุมของสโมสรถ้าใครติดตามข่าว
ครับ
โอกาสซื้อค่อนข้างน้อยเพราะเขา อยากซื้อเป้าจริงๆเป้าแท้ๆมากกว่าแต่ว่ายังส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยพร้อมย้ายในเดือนมกราแล้วก็เขาไม่อยากซื้อแบบเฉพาะกิจจัดๆเลยซื้อมาแล้วเอามาใช้แค่2นัดซาร่ามาเน่กลับมาแล้วก็ไม่ใช้แล้วเงี้ย
อืม ครับ
เหมือนกับในมุมของสโมสรไม่อยาก
อืม
ซื้อระยะสั้นแบบนั้น
อืม
ครับ
ครับ มาดูจ่าฝูงตอนนี้ครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กันหน่อยครับโอ้โหสื่อบอกว่าแม้ว่าโปรแกรมจะถี่ขนาดไหนนักเตะจะอ่อนล้าเพียงใดแต่ก็ยังไล่เก็บ3แต้มได้อย่างเป็นมืออาชีพ2คู่แข่งแย่งแชมป์โดยตรงสะดุดนะครับลิเวอร์พูล3เกมหลังสุดเนี่ยสะดุดแพ้1เสมอ2ส่วนเชลซีครับเสมอ3จาก4เกมแต่ว่าแมนซิตี้ไม่พลาดเลยครับขุมกำลังเนี่ยอาจจะมีอาการอ่อนล้าจากการเล่นแบบติดๆกันแต่ก็ยังเก็บชัยชนะได้แบบไม่หยุดยั้งเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับกุนซือแมนซิตี้ยอมรับหลังจบเกมเอาชนะอาร์เซนอล2-1
อืม
บอกว่าทีมของเขาเนี่ยกำลังอ่อนล้าสุดๆทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจแต่ไม่ว่ายังไงครับเราจะได้เห็นว่าแมนซิตี้เนี่ยก็ยังนิ่งพอแม้ว่าจะไม่ได้เล่นแบบ top form แต่ก็เก็บตกจากความผิดพลาดของคู่แข่งแล้วก็เก็บชัยชนะได้ตอนนี้ครับเก็บชัยมา11นัดติดต่อกันในเกมลีกแล้วนะก็อยู่ในเส้นทางของการลุ้นทำลายสถิติด้วยนะยิ่งผลระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลออกมาเสมอ 2-2 เนี่ยโหทำให้ตอนนี้ครับซิตี้ทำคะแนนฉีกออกไปเป็น10แต้มเหนือ เชลซีแล้วก็ 11 แต้มเหนือลิเวอร์พูลแล้วชัยชนะเหนืออาร์เซนอลครับโอ้โหมีความสำคัญมากๆเป็นเหมือนกำการไปตัดความหวังแล้วก็กำลังใจในการลุ้นแชมป์ของเชลซีและลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดีอย่างที่เราทราบกันครับ2แต้ม เลข2หลักในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเป็นแต้มที่ค่อนข้างห่าง10คะแนนแล้วยิ่งเป็นทีมอย่างซิตี้ด้วย นะครับมันก็เลยดูยิ่งโอ้โหโอกาสในการพวกเขาจะได้แชมป์เนี่ยมันมีค่อนข้างสูงเลย
อื้อฮือ
พวกคุณเคยได้ยินคำพวกนี้ไหมอย่างเช่นเรื่องสยอง2บรรทัดเคยเห็นไหม
ครับ
อันเนี้ย
อืม
เรือสยอง ห่าง2หลัก
เออ แล้วเดี๋ยว หลักเดี๋ยวต่อจากนี้มันก็จะมีบอลถ้วยใช่ไหมแต่ว่าที่เราเห็นในโปรแกรมเมื่อสักครู่นี้ เขาจะมีเตะแค่ FA ครับเพราะว่าลีกครับเขาตกรอบไปแล้วแมนซิตี้เขาก็ได้พัก ได้ฟื้นฟูร่างกายอย่างที่เป๊ปบอกว่าผู้เล่นเหนื่อยล้าทีนี้แหละได้พักแน่กลับมาเจอเชลซีกลางเดือน อันเนี้ย มันเป็นจุดเปลี่ยนอย่างที่เราเคยพูดนะถ้าเชลซีชนะได้อะมันเหมือนกับมอบความหวังให้ทั้งกับเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูล ถ้าลิเวอร์พูลชนะ เบรนท์ฟอร์ดได้ด้วยนะแต่ถ้าภายในกลางเดือนสมมุติมันกลายเป็นแมนซิตี้ชนะเชลซีซ้ำและลิเวอร์พูลไปสะดุดกับเบรนท์ฟอร์ดอีกสมมุติอย่างเงี้ย อันนี้ผมว่าจบในจบอ่ะ <laughs> คือถ้าเป็นอย่างนั้นทรงนี้จบในจบเลยอะ
อืม
ไอตอนแรกเราก็หวังไว้3นะทีมที่เป็นม้าลุ้นแชมป์ ไปไปมามา ลิเวอร์พูลกับเชลซีมันก็ยังเป็นม้าตัวใหญ่อยู่หรอกแต่ว่าซิตี้มันเป็นยูนิคอร์นไปแล้ว
บินนอกโลกแล้ว
เป็นม้าบินได้ไปแล้ว
อืม
<laughs>
อืม
นะครับ
สู้แหละนะต้องสู้กันต่อนะครับเส้นทางก็ยังเหลืออีกครึ่งนึงนะอย่าเพิ่งถอดใจซิตี้
ก็
ครับ
อาจจะไปพลาดสะดุด4นัดติดก็ได้
เออ
แล้วเหมือนที่บอกอย่าเพิ่งไปมองแค่ข้างบนข้างล่างมองด้วยเขาไล่มา
เออ ต้องเน้นนะต้องเน้นอืม
นะครับ ใช่นะประเด็นต่อเนื่องกันครับคู่ของ Big Match City กับ Arsenal สื่อบอกว่า Arsenal พลาดที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ ถ้าดูจากรูปเกมถือว่ามีความหวังเลยทีเดียวครับนี่ถือเป็นอีกหนึ่งเกมใหญ่ที่ Arsenal จบลงด้วยความพ่ายแพ้แต่แพ้หัวนี้น่าเสียดายเล่นดีมากนำก่อน 1-0 ด้วยแต่พอพลาดเล็กๆน้อยๆเจอทีมเขี้ยวอย่าง City เสร็จเลยนะครับ เกมนี้มันมีรายละเอียดที่ทำให้แพ้ครับก็คือจุดโทษนะครับทั้งครึ่งแรกที่โอเดการ์ดเหมือนโดนทางเอเดซอนทำฟาวล์แต่ว่าผู้ตัดสินเช็ค VAR แล้วก็ไม่ได้ให้ฟาวล์นะครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยมีจังหวะที่กรานิตชาก้าไปทำฟาวล์แบร์นาโดซิวาอันนี้เช็ค
อืม
VAR แล้วเป็นจุดโทษนะครับซึ่งนำไปสู่ประตูตีเสมอ1-1 นาที 57 อาร์เซนอลควรจะนำอีกรอบนึงอาเก้เคลียร์บนเส้นแต่ว่ามาร์ติเนลลี่ยิงไม่เข้า นะครับแล้วก็นาที 59 ต่อเนื่องกันแป๊บเดียวกาเบรียลมาเกาเยสมาโดนเหลือง2เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามทำให้ต้องสู้10คนอยู่นานและสุดท้าย ไม่ไหวครับ ช่วงทดเจ็บมาเจอโรดี้ยิงประตูชัยแพ้เป็น 1-2 สื่อบอกว่าแพ้แบบนี้เจ็บปวดแน่ แต่แง่ดีคืออาร์เซนอลต่อกรกับซิตี้ได้ดีเกินคาด โดยรวมแล้วเล่นดีกว่าด้วยซ้ำตอนเหลือตัวเท่ากัน ถ้ายังเล่นได้แบบนี้สามารถลุ้น top four ได้เต็มตัวครับ
อืม อย่างที่บอกไปในฮาร์ทไทม์ว่าเสียดายแทนอาร์เซนอลจริงๆนะครับคือ ถ้าสมมุติว่าจบลงอ่ะถ้าเป็นแบบแค่ผลเสมอผมว่าจะเป็นนัดที่แฟนอาร์เซนอลพอใจมากที่สุดในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้แต่ มองให้มันเป็นบวกครับเราได้เห็นความใจสู้ของนักเตะคือต่อให้เหลือคนน้อยกว่าแต่ยังยันแมนซิตี้ได้จนถึงช่วงท้ายเกมเลยนะมาโดนจริงๆคือในช่วงต่อเวลาทดเวลาบาดเจ็บผมรู้สึกว่าอาร์เซนอลชุดนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะเรื่องของสภาพจิตใจที่ค่อนข้างเป็นบวกขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องดีครับที่พวกเขาจะลุ้น top four ต่อนะตอนนี้ผมว่าอาร์เซนอลกลายเป็นทีมที่อันตราย อีกทีมหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะฟอร์มแต่ละคนก็เริ่มกลับมาน่าพอใจแล้ว
ผมใช้คำว่าใน 21 นัดที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่าอาร์เซนอลคือทีมที่สู้กับซิตี้ได้ดีสุดเลยนะ คือเราไม่ได้บอกว่าอาร์เซนอลเก่งกว่าทีมอื่นโคตรๆนะ
อืม
แต่เรากำลังมองถึงตอนเจอกับซิตี้เองเนี่ย
อืม
แม้กระทั่งพาเลสเนี่ยเคยบุกไปชนะซิตี้ที่บ้านซิตี้ได้ แต่นัดนั้นพาเลสก็ไม่ได้เล่นดีขนาดนั้น แต่ไอ้นัดเนี้ยใช้คำว่าอาร์เซนอลดีกว่าซิตี้ด้วย แต่ว่าน่าเสียดายที่พวกเขาไม่มีแต้ม
ใช่ฮะ
ครับ
ถือว่าเป็นพัฒนาการนะ
อืม
เพราะว่าเราพูดกันมาตลอดว่าอาร์เซนอลเนี่ย เกมเล็กตบกินได้แต้ม เกมใหญ่ยังเหลืออีกนิดนึง แต่ผมว่ามันเข้าใกล้อีกนิดเดียวกำลังจะได้แต้มแล้วนะ
ครับ
จากซิตี้
ใช่ใช่
อีกนิดเดียวจริงๆ ถ้าเกิดว่า ไม่ไปเหลือ10คนเนี่ย ผมว่าโอกาสแบ่งแต้ม
ครับ
ก็ยังมีสูงกว่านี้แบบ จริงๆก็เกือบจะแบ่งแต้มมาด้วย
ครับ
ถ้ามันมาโดนนาที 90+2 อ่ะ อันนี้ผมว่าแฟน
ถูกต้อง
บอลอาร์เซนอลน่ะ ก็ยังรู้สึก happy กับผลงานกับฟอร์มโดยรวมของทีมได้ แต่ทีนี้จะทำยังไงวะให้สานต่ออย่าให้ความพ่ายแพ้นัดนี้ มันไปบั่นทอน ให้มันเป็นแรงบวกว่าเฮ้ยเราสู้กับซิตี้ได้ขนาดนี้แล้วเดินหน้าต่อ
อืม
ครับ
มันต้องแบบนั้นนะครับ ทีนี้มาปิดท้ายกันที่สเปอร์นะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้ความหวังลุ้น top four เนี่ยเริ่มเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับสเปอร์เนี่ยนับวันนะครับ ตั้งแต่คอนเต้เข้ามานะครับ ยิ่ง เล่นดีขึ้นเรื่อยๆแหมลิ้นผมนี่เป็นอะไรไม่รู้นะสงสัยจะง่วง สระเพี้ยนไปหมด <laughs> ขออภัยด้วย ในเกมล่าสุดเนี่ยชนะวัตฟอร์ด
เข้าใจครับ
1-0 นะครับ แม้ว่าจะได้ประตูชัยจากดาวินซอนซันเชสนะครับ นาทีที่ 90+5 ก็ตาม แต่ว่าจริงๆรูปเกมเนี่ยเหนือกว่าวัตฟอร์ดแบบโอ้โหทุกกระบวนท่า ครองบอลเนี่ย 74% นะ โอกาสยิงก็มากกว่าเยอะเลยครับ โอกาสยิงของสเปอร์เนี่ย 21 ครั้งเนี่ยเข้ากรอบไป 9 อ่ะ คือถ้าโกฝั่งวัตฟอร์ดไม่เซฟกระจายนี่ก็คือน่าจะมากกว่านี้ฮะ ส่วนวัตฟอร์ดเนี่ยก็ถูกจำกัดโอกาสครับ โอกาสมีแค่ 6 ครั้งเท่านั้น สถานการณ์ลุ้น top four ตอนนี้เนี่ยพวกเขามี 33 แต้มแล้วตามหลังอาร์เซนอลแค่ 2 แต้มเท่านั้น แต่ที่สำคัญครับสเปอร์เนี่ยแข่งน้อยกว่า 2 เกม ดังนั้นถ้าเก็บเกมตกค้างให้เท่ากับอาร์เซนอลได้ มีโอกาสจะแซงสูงมากๆครับ ผลงานตั้งแต่คอนเต้มาในพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่แพ้ใครมา
อืม
8 เกมแล้วนะครับ ชนะ 5 เสมอ 3 นัดหน้า โคตรสำคัญครับกลางเดือนนี้นะเปิดบ้านเจออาร์เซนอลคือถ้าชนะได้นี่แซงเลยฮะแล้วก็โอกาสลุ้น top four น่าจะสดใสขึ้นตามลำดับด้วย
กลายเป็นอาร์เซนอลกลายเป็นสเปอร์ที่แบบทิศทางเป็นบวกนะคือตอนนี้ผมเป็นห่วงแมนยูไนเต็ดมากที่สุดเลย
ดีขึ้นเรื่อยๆ
คือถ้ายังควานหาฟอร์มเก่งของตัวเองไม่ได้เนี่ยโอกาสที่แมนยูจะหลุดจาก top four ฤดูกาลนี้เนี่ยโอ้โหมีค่อนข้างสูงมากๆเลยนะ
แมนยูตอนนี้มี31นะแล้วก็อาร์เซนอลมี35แต่ว่าแมนยูแข่งน้อยกว่านัดหนึ่ง ต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะครับในเกมที่แข่งน้อยกว่าเพื่อให้มันกลับมาสูสีกันแต่ของสเปอร์เนี่ยคือเขาเพิ่งแข่งไป18นัดนะถ้าไอเกมตกค้างเนี่ยเขากวาดชัยชนะได้แบบรัวๆเนี่ยโหขึ้นลุ้นแบบ ถึง top 3ได้เลยนะ
แต่เกมของสเปอร์ที่ตกค้างก็ถือว่าไม่ง่ายนะจำได้ว่ามีเลสเตอร์
หนักอยู่ครับ
มีเบิร์นลี่แล้วก็น่าจะมีไบรตันอีกทีมหนึ่งก็ถือว่าเป็นทีมที่
อืม
ถ้าผมจะมองจากใน3ทีมนี้นะเบิร์นลี่เนี่ยดูจะ มีโอกาสเก็บ3แต้มได้มากที่สุดเลยแต่ไบรตันเนี่ยประมาทไม่ได้
ครับ
เลสเตอร์ก็ประมาทไม่ได้
ใช่
ดังนั้นสเปอร์ก็ยังไม่ชัวร์แต่ว่าก็ถือว่ามีเกมในมือไงยังสามารถไปห้ำหั่นได้
อืม ครับ
ครับผม โอเคครบถ้วนนะครับใน สำหรับประเด็นร้อนของพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ฝากติดตามกันด้วยนะก่อนจากกันครับอย่าลืมผู้สนับสนุนของเราครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันฝากเอาไว้ด้วยแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยนะครับกับแคมเปญสติครับช่วยกันแจ้งเตือนภัยไซเบอร์ที่พบเจอนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
SMS อีเมลหรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆถ้าเกิดว่ามีข้อความแปลกๆส่งเข้ามาครับอย่ากดอย่ากรอกอย่าตอบเด็ดขาดไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะโดนล้วงข้อมูลได้ใช้สติป้องกันสตางค์แล้วก็สามารถใช้ช่องทางของกสิกรในการแจ้งเตือน นะกันได้นะครับร่วมระวังภัยครับไม่ว่าจะเป็นในLINE แอดครับของ KBank Live หรือว่าในแฟนเพจของ Facebook อีเมลก็ได้ครับ info@kasikornbank.com แล้วก็ติดต่อหมายเลข K Contact Center 028888888 นะครับตอนนี้เนี่ยเขามี
ครับ
เหมือนกับฟังก์ชันที่คุณสามารถโทรเข้าไปแล้วก็ให้ทาง call center เนี่ยเขาระบุข้อความได้อันไหนเป็นข้อความแปลกปลอมเนี่ยมันจะขึ้นเนี่ยแจ้งเตือนให้กับทุกคนได้รับทราบยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
นี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กลับมาพบกับเจาะประเด็นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้เรา3คนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ